ถ้าคุณรู้ว่าพระที่คุณทำบุญด้วยเป็นพระปลอม คุณจะยังทำบุญอยู่ไหม นี่เป็นคำถามที่ชวนให้ใจของเราหยุดชั่วขณะ เพราะในความเป็นจริงของโลกปัจจุบันเรามีโอกาสพบทั้งพระที่ปฏิบัติดี และพระที่ไม่สมบูรณ์ในศีล บางครั้งเราก็อาจได้ยินข่าวพระปลอมออกมาหลอกลวงรับบิณฑบาตไปจนถึงหลอกเอาทรัพย์ และเมื่อได้ยินแบบนั้นหลายคนก็เกิดความรู้สึกเสียดายบุญที่เคยทำหรือไม่อยากทำบุญอีก แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าในพระไตรปิฎกมีเรื่องหนึ่งที่พระราชาองค์หนึ่งทำบุญกับพระปลอมและได้ไปเกิดบนสวรรค์หลังจากสิ้นพระชนม์ คุณจะรู้สึกอย่างไร คืนนี้ผมอยากชวนคุณนั่งหรือเอนตัวลงให้สบาย สูดลมหายใจลึกๆ ปล่อยใจให้เปิดกว้าง แล้วลองฟังเรื่องนี้ด้วยหัวใจ เพราะนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณเข้าใจว่าการทำบุญที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของผู้ให้ไม่ใช่ตัวตนของผู้รับเพียงอย่างเดียว ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ใกล้นอกเมือง ทั้งสองเป็นคนยากจน มีรายได้เพียงพอประทังชีวิตไปวันๆ วันหนึ่ง ภรรยากำลังตั้งครรภ์และเกิดอาการแพ้ท้องรุนแรง ไม่อยากกินอะไรเลย แต่ในใจกลับเกิดความอยากอย่างแรงกล้าอยากกินอาหารของพระราชา เธอรู้สึกว่าหากไม่ได้กินอาหารนั้น ความทุกข์ในกายอาจทำให้เธออยู่ไม่ไหว สามีได้ยินดังนั้น ใจก็ร้อนรน เพราะรักภรรยาและไม่อยากให้ลูกในครรภ์เป็นอันตราย เขารู้ว่าอาหารของพระราชานั้นหาได้ยากยิ่ง เพราะพระราชาเสวยในวัง และมักจะถวายเฉพาะแก่พระภิกษุผู้มีความสำรวม แล้วเขาก็คิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าตนปลอมตัวเป็นพระภิกษุเดินบิณฑบาตเข้าไปในพระราชวัง บางทีอาจได้อาหารนั้นมาให้ภรรยา แม้ใจจะรู้ว่าการกระทำนั้นผิด แต่ความรักและความเป็นห่วงทำให้เขายอมเสี่ยง รุ่งเช้า ชายผู้นั้นหาผ้าจีวรเก่าๆมาสวมอย่างเรียบร้อย โกนศีรษะเพื่อไม่ให้ใครสงสัย แล้วตั้งใจว่าจะสำรวมกาย วาจา ใจให้เหมือนพระแท้ที่สุด ทุกก้าวเดิน เขารักษาสายตาไม่เหลียวซ้ายขวา มือประคองบาตรอย่างสงบ เมื่อเข้าใกล้ประตูพระราชวัง ทหารยาม เห็นอาการสำรวมเช่นนั้น ก็เปิดทางให้โดยไม่สงสัย พระราชากำลังเสวยพระกรยาหารพอดี ทอดพระเนตรเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตอย่างสงบ สายตานิ่ง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรอบข้าง พระองค์เกิดความเลื่อมใสในใจ คิดว่าพระรูปนี้ต้องเป็นผู้มีธรรมสูง อาจถึงขั้นพระอรหันต์ ด้วยศรัทธา พระราชาจึงโปรดให้ข้าราชบริพารนำอาหารชั้นเลิศในพระกระยาหารมาถวายใส่บาตรจนเต็ม ชายผู้นั้นยกบาตรขึ้นรับด้วยใจที่เต้นแรง ไม่ใช่เพราะโลภ แต่เพราะในใจนึกถึงใบหน้าของภรรยาที่รออยู่ หลังจากได้รับอาหารเต็มบาตรแล้ว เขารีบเดินออกจากวัง พ้นกำแพงเมือง ก็ปลดผ้าจีวรออก กลับสู่ชุดชาวบ้านและรีบไปหาเธอ ภรรยาเห็นอาหารจากพระราชา ก็ยิ้มทั้งน้ำตา กินด้วยความสุข และอาการแพ้ท้องก็ทุเลาลง แต่เรื่องไม่ได้จบเพียงเท่านี้ อำมาตย์คนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แอบติดตามตั้งแต่ในวังจนออกนอกเมือง และกลับมาทูลพระราชาว่า พระรูปนั้นมิใช่พระแท้ เป็นเพียงชายบ้านๆที่ปลอมตัว ทุกคนในที่นั้นคาดว่าพระราชาจะโกรธ หรือรู้สึกถูกหลอก แต่พระองค์กลับยิ้มอย่างสงบ และตรัสว่า เราทำบุญด้วยใจศรัทธาบริสุทธิ์ ไม่ได้ให้เพราะดูที่ตัวบุคคล เราให้เพราะเห็นว่าเป็นพระภิกษุ และเรายินดีในสิ่งที่ให้แล้ว เรื่องนี้ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกว่า การทำบุญเกิดผลมากหรือน้อย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้รับเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นกับเจตนาของผู้ให้เป็นสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การให้ทานให้ได้บุญมาก ต้องประกอบด้วยเจตนาสามระยะ ก่อนให้ ใจยินดีเต็มใจทำ ขณะให้ ใจผ่องใสไม่หวงไม่ลังเล หลังให้ ใจเบิกบานไม่เสียดาย แม้ผู้รับจะเป็นพระปลอมหรือคนทุศีล หากเราทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ผลบุญก็เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ แต่ถ้าผู้ให้มีจิตเศร้าหมอง เสียดาย หรือทำเพราะเกรงใจ บุญก็จะลดน้อยลง คืนนี้ ก่อนที่คุณจะหลับตา ลองทบทวนดูว่า วันนี้คุณได้ให้สิ่งใด แก่ใครไปบ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทอง แต่อาจเป็นรอยยิ้ม คำพูดให้กำลังใจ หรือการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ จำไว้ว่าการให้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะไปอยู่ในมือของใคร ถ้าคุณให้ด้วยใจบริสุทธิ์ บุญก็จะเกิดกับคุณทันทีในขณะที่ใจคุณผ่องใส เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราพกติดตัวไปได้ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือกรรมดีที่เราสร้างไว้ในทุกขณะของชีวิต เราได้ฟังเรื่องราวของพระราชาที่ทำบุญกับพระปลอม แต่กลับได้ไปเกิดบนสวรรค์ เรื่องนี้อาจทำให้หลายคนแปลกใจ และตั้งคำถามในใจว่า ตกลงบุญนั้นอยู่ที่ผู้ให้ หรืออยู่ที่ผู้รับ คืนนี้เราจะพาใจคุณลงลึกกว่านั้น เพื่อให้เข้าใจว่า แท้จริงแล้ว บุญคือพลังงานของจิตที่บริสุทธิ์ในขณะให้ และนี่ไม่ใช่แค่คำสอนในอดีต แต่เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงในชีวิตยุคปัจจุบัน แม้โลกจะเต็มไปด้วยข่าวลวง คนปลอม พระปลอม หรือผู้รับที่ไม่ซื่อสัตย์ แต่ถ้าใจเราไม่ปลอม บุญก็ยังเต็มอยู่เสมอ ในพระไตรปิฎกอธิบายว่า พระราชาองค์นั้นไม่ได้เพียงแค่ให้ แต่ทรงให้ด้วยจิตที่มีศรัทธาและเมตตาอย่างสูง จิตประเภทนี้ แม้จะพลาดไปให้กับผู้ไม่บริสุทธิ์ ก็ยังสร้างพลังบุญได้เต็ม พระพุทธเจ้าตรัสว่า การให้ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ เป็นเหมือนหยดน้ำใสที่หยดลงบนผ้าขาว มันซึมลงได้หมด ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น ในทางตรงข้าม ถ้าเราให้ด้วยใจที่ระแวง กังวล หรือเสียดาย มันก็เหมือนหยดน้ำลงบนใบตาล หยดแล้วไหลออกไป ไม่ซึมลง ไม่เกิดผล ดังนั้น พระราชาจึงเป็นตัวอย่างให้เห็นว่า บุญไม่ได้ถูกปิดกั้นเพราะผู้รับ แต่ถูกปิดกั้นเพราะใจของผู้ให้เอง พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม ในกรณีนี้เจตนาของพระราชาคือ อยากถวายสิ่งที่เลิศที่สุด แด่ผู้ที่พระองค์เข้าใจว่าเป็นพระผู้มีศีล แม้ความเข้าใจนั้นจะผิดพลาด แต่เจตนาไม่ได้ขุ่นมัว จึงเป็นเหตุให้บุญเกิดเต็มที่ หลักนี้ยังใช้ได้กับทุกคนในยุคปัจจุบัน เช่น เราอาจใส่บาตรพระที่ไม่รู้จัก แต่ถ้าทำด้วยศรัทธาก็ยังได้บุญ เราอาจบริจาคสิ่งของผ่านองค์กรการกุศล แม้ไม่รู้แน่ว่าเขาใช้ถูกทางหรือไม่ แต่บุญก็ยังเกิดที่ใจเรา ในโลกปัจจุบัน เราเห็นข่าวคนหลอกเอาบริจาค หรือพระที่ประพฤติผิดศีล จนหลายคนหมดศรัทธา บางคนถึงขั้นเลิกทำบุญ เลิกให้ทานกับพระ เพราะกลัวว่าให้ไปก็เสียเปล่า แต่ถ้าคุณหยุดทำบุญ เพราะกลัวผู้รับไม่ดี ก็เท่ากับคุณยอมให้ความไม่ดีของเขา มาปิดประตูบุญของคุณเอง ความจริงแล้ว เราสามารถทำบุญอย่างรอบคอบได้ เช่นเลือกผู้รับที่ไว้ใจได้ แต่หัวใจสำคัญคือ อย่าให้ความหวาดระแวงทำให้ใจเราแห้งแล้ง จำไว้ว่า บุญไม่สูญหายแม้ผู้รับจะไม่ดี เพราะบุญเกิดขึ้นทันทีที่จิตของเรามีความปรารถนาดีและลงมือให้ ก่อนให้ตั้งจิตระลึกถึงพระรัตนตรัยหรือผู้มีพระคุณทำให้ใจผ่องใส ขณะให้มองการให้เป็นโอกาสสร้างบุญไม่ใช่การเสียของ หลังให้อุทิศบุญให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งที่เรารักและแม้แต่คนที่ทำให้เราลำบากใจ เทคนิคนี้จะทำให้บุญของคุณไม่ขึ้นอยู่กับผู้รับเลย แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อทำบ่อยๆ ใจคุณจะเริ่มรู้สึกว่าการให้คือความสุขในตัวมันเองไม่ต้องรอสิ่งตอบแทน คืนนี้ ผมอยากให้คุณปิดตาลง สูดลมหายใจยาวๆ แล้วนึกถึงบุญที่คุณเคยทำ นึกถึงตอนที่คุณยิ้ม ตอนที่คุณช่วยเหลือใครบางคนโดยไม่หวังผล คุณจะสังเกตว่าความสุขนั้นเกิดขึ้นทันทีในขณะให้ นั่นแหละคือบุญ เพราะสุดท้าย ชีวิตเราวัดกันที่ใจ ใจที่ให้ด้วยเมตตา คือใจที่พ้นจากความคับแคบ ใจที่ให้ด้วยศรัทธา คือใจที่เชื่อมถึงความดีงามของจักรวาล และใจเช่นนี้ ไม่ว่าผู้รับจะเป็นใคร บุญก็ไม่หายไปไหน ขอให้คืนนี้ คุณหลับด้วยใจที่อิ่มบุญ และตื่นขึ้นมาพร้อมจะให้สิ่งดีๆแก่โลกอีกครั้ง เราได้เข้าใจว่าบุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้รับเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ให้เป็นสำคัญ แต่ในโลกความจริง เรากลับพบว่าหลายคนยังทำบุญด้วยความลังเล หรือแม้แต่ความกลัวว่าจะถูกหลอก คืนนี้ ผมอยากพาคุณก้าวไปอีกขั้น เพื่อให้เข้าใจว่าแท้จริงแล้ว บุญไม่ได้อยู่ในวัตถุที่เราให้ แต่อยู่ในคุณภาพของจิตในขณะให้ และแม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลง จะมีคนปลอม คนหลอก หรือคนไม่ซื่อสัตย์ แต่ถ้าใจเรายังบริสุทธิ์ ผลบุญก็จะไม่สูญหายแม้แต่น้อย พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป เป็นธรรมดาที่ในสังคมจะมีทั้งพระแท้และพระปลอม ทั้งคนซื่อและคนคด ถ้าเรารอให้โลกภายนอกสมบูรณ์ก่อน จึงจะทำบุญ บางทีเราอาจไม่มีวันได้ทำบุญเลย พระราชาในเรื่องที่เล่าไม่ได้ตรวจสอบก่อนว่า พระรูปนั้นเป็นพระแท้หรือไม่ พระองค์มองด้วยสายตาแห่งศรัทธา และวางใจไว้ในความดี ผลคือบุญเกิดทันที แม้ความจริงจะเปิดเผยภายหลังว่าเป็นพระปลอม แต่บุญที่เกิดขึ้นแล้วไม่สูญหาย ในพระไตรปิฎกมีอุปมาว่า การให้บุญเปรียบเหมือนโยนดอกไม้หอมลงแม่น้ำ ต่อให้แม่น้ำนั้นไหลผ่านพื้นที่สกปรก กลิ่นหอมก็ยังลอยตามน้ำไปจนถึงปลายทาง เช่นเดียวกัน จิตที่ให้ด้วยเมตตาย่อมส่งพลังบุญออกไป แม้ผู้รับจะไม่นำสิ่งที่ได้ไปใช้ในทางที่ดี ตรงกันข้าม ถ้าเราให้ด้วยความโกรธ ความหมั่นไส้ หรือเพื่อเอาชนะกัน แม้วัตถุที่ให้จะมีค่ามากเพียงใด บุญก็จะเจือปนไปด้วยความเศร้าหมอง ในยุคข่าวสารล้นหลาม ทุกคนมีโทรศัพท์ มีสื่อออนไลน์ที่เผยแพร่เรื่องราวทั้งจริงและเท็จจนแยกยาก เรามักเห็นข่าวพระปลอม องค์กรการกุศลโกงเงิน หรือผู้รับนำของไปขาย ทำให้หลายคนเกิดคำถามว่า และจะทำบุญไปทำไม คำตอบคือ เรายังสามารถทำบุญได้ แต่ต้องวางจิตให้ถูกต้องและใช้ปัญญาเลือกวิธีให้ เราสามารถให้บุญด้วยการช่วยผู้ตกทุกข์ ผู้ป่วย หรือแม้แต่ให้ธรรมะ ให้รอยยิ้ม โดยไม่จำเป็นต้องผ่านผู้รับที่เราไม่ไว้ใจ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าสถานการณ์บังคับ หรือเราทำไปด้วยความศรัทธาแล้วผู้รับไม่ดี บุญก็ยังเกิดอยู่ที่ใจเรา ทำด้วยความรู้สึกยินดีทันที ไม่ผัดวัน เพราะโอกาสทำความดีไม่รอใคร ให้แล้วไม่ย้อนคิดเสียดาย ปิดประตูใจไม่ให้ความเสียดายกลืนกินบุญ ใช้สติปัญญาเลือกช่องทางให้ ถ้าเลือกได้ให้กับผู้ที่ใช้สิ่งนั้นในทางกุศลจริง อุทิศบุญกว้างๆ ไม่เพียงให้กับผู้รับตรงหน้า แต่ส่งต่อบุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย หลักนี้ทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลง เพราะบุญอยู่ในมือเราเสมอ บุญที่แท้ไม่ได้ขึ้นกับโลกภายนอก แต่เกิดจากคุณภาพของจิตในขณะให้ แต่ในชีวิตจริง หลายคนยังรู้สึกว่า ถ้าผู้รับไม่ดี เราก็เสียเปล่า คืนนี้ผมอยากพาคุณมามองอีกมุมที่ลึกกว่า คือพลังของบุญที่ไม่เคยสูญ แม้ผ่านมือคนที่ไม่คู่ควร พระราชาในเรื่องพระปลอมไม่ได้สูญเสียบุญเลยแม้แต่น้อย เพราะทันทีที่พระองค์ตั้งจิตศรัทธา บุญก็เกิดขึ้นแล้ว และพลังนั้นไม่อาจถูกใครเอาไปได้ พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า กรรมที่เกิดจากจิตเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกปลูกลงดินทันที ดินนั้นคือตัวเราเอง เมล็ดพันธุ์จะงอกงามหรือไม่ ไม่ได้ขึ้นกับมือคนอื่น แต่มาจากความสมบูรณ์ของเมล็ดในขณะปลูก เพราะฉะนั้น เมื่อคุณให้ด้วยใจผ่องใส ผลบุญก็จะถูกเก็บไว้ในจิตของคุณแล้ว ผู้รับอาจใช้สิ่งที่ได้ไปผิดทาง แต่เขาไม่สามารถลบล้างผลบุญที่เกิดขึ้นในใจคุณได้เลย สิ่งเดียวที่ลบได้ คือใจคุณเองที่กลับมาเสียดาย โกรธ หรือเกลียดหลังให้แล้ว บุญก็เหมือนน้ำฝนที่ตกลงบนพื้นดิน บางหยดตกบนดินดี งอกเป็นดอกไม้ บางหยดตกบนดินร้าย กลายเป็นน้ำขุ่น แต่ต่อให้ดินร้าย น้ำฝนก็ยังคงเป็นน้ำในขณะที่มันตกลงมา การให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ก็เช่นเดียวกัน แม้ผู้รับจะไม่บริสุทธิ์ แต่ช่วงเวลาที่เราตั้งใจให้ก็ยังคงงดงาม นั่นคือช่วงเวลาที่บุญเกิดเต็มร้อย ในยุคนี้ หลายคนเลือกไม่ทำบุญกับพระเลย เพราะกลัวเจอพระปลอม บางคนถึงขั้นปิดใจต่อศาสนา เพราะเคยผิดหวังกับบุคคลในวงการ แต่ถ้าทุกคนปิดใจแบบนี้ โลกก็จะขาดพื้นที่ให้ความดีเติบโต เราสามารถทำบุญอย่างรอบคอบ เลือกผู้รับที่ไว้ใจได้ แต่ในบางสถานการณ์ ถ้าเราให้เพราะตั้งใจช่วย เห็นเขาเดือดร้อน หรือเพราะศรัทธาในสิ่งที่เราคิดว่าเขาเป็น บุญก็ยังเกิด แม้ภายหลังความจริงจะไม่ตรงกับที่คิด ให้แล้วปล่อยวางทันที เหมือนวางของลงแล้วเดินต่อ ไม่เหลียวกลับไปดู ตั้งจิตก่อนให้ ระลึกถึงพระรัตนตรัย หรือความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ ไม่ติดภาพผู้รับ ให้ในสิ่งที่ตั้งใจ โดยไม่ผูกบุญกับการกระทำของเขาหลังจากนั้น ยินดีซ้ำ ระลึกถึงบุญนั้นซ้ำๆ เพื่อเพิ่มพลังทางจิต วิธีนี้ทำให้บุญไม่รั่วไหล แม้โลกจะเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ ลองนึกถึงการให้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คุณภูมิใจที่สุด จำความรู้สึกนั้นให้ได้ แล้วบอกตัวเองว่าความดีที่ฉันทำไม่มีใครพรากไปได้ แม้โลกจะเปลี่ยน แม้ผู้รับจะเปลี่ยน แต่ความดีในใจเราอยู่กับเราเสมอ เพราะบุญที่แท้ไม่ขึ้นกับใคร นอกจากใจเราเอง และเมื่อใจเรายังให้ โลกนี้ก็ยังมีที่ว่างสำหรับความงดงาม บุญไม่สูญ แม้ผู้รับไม่ดี ขอเพียงใจเรายังให้ด้วยความบริสุทธิ์ คืนนี้เราจะก้าวลึกไปอีกขั้น เพื่อเข้าใจว่าทำไมการให้ด้วยใจแบบนั้น ถึงมีพลังเปลี่ยนภพ เปลี่ยนชีวิต และแม้กระทั่งนำเราไปสู่สุคติได้ เรื่องของชายที่ปลอมตัวเป็นพระ เพื่อให้ภรรยาท้องได้กินอาหารจากพระราชา เป็นตัวอย่างชัดเจน แม้เขาจะใช้วิธีผิดในทางโลก แต่จิตที่รับอาหารด้วยความยินดีและความสำนึกบุญ ก็ทำให้เขาและภรรยาได้ผลบุญมหาศาล ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นตัวกรรม เจตนาหังภิกขเวกัมมัมวทามิ หมายความว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำ คือสิ่งที่สร้างผลกรรมโดยตรง ชายในเรื่องแม้ปลอมตัว แต่เหตุแห่งการกระทำนั้น คือความรักและปรารถนาจะให้ลูกในครรภ์ได้บุญ เจตนานี้ต่างจากการปลอมตัวเพื่อหลอกลวงเอาเปรียบผู้อื่นหรือทำร้าย นี่จึงเป็นเหตุให้กรรมหนักไม่เกิด และผลบุญจากความปรารถนาดียังส่งผลได้ บุญเปรียบเหมือนเปลวไฟจากตะเกียง ถ้าเราจุดตะเกียงด้วยไฟบริสุทธิ์ ไฟนั้นจะให้แสงสว่างแม้ในห้องมืด แม้ห้องนั้นจะเต็มไปด้วยฝุ่น หรือสิ่งสกปรก แสงไฟก็ยังส่องสว่างได้ เจตนาบริสุทธิ์ก็เช่นกัน แม้เครื่องมือหรือวิธีการภายนอกจะไม่สมบูรณ์ แต่พลังใจที่ตั้งไว้เพื่อความดี ยังคงให้ผล ในยุคนี้หลายคนมุ่งหาวิธีทำบุญที่ถูกต้องที่สุดในเชิงรูปแบบ จนบางครั้งลืมดูว่าใจตัวเองในขณะนั้นเป็นอย่างไร บางคนบริจาคเงินจำนวนมาก แต่ทำด้วยใจอยากเอาหน้า บางคนให้เพียงคำพูดกำลังใจ แต่เต็มไปด้วยเมตตาจากหัวใจ พระพุทธองค์ไม่เคยวัดบุญด้วยขนาดของวัตถุ แต่ทรงวัดด้วยคุณภาพของใจในขณะให้ นี่คือสิ่งที่ทำให้แม้คนธรรมดา ก็สามารถสร้างบุญใหญ่ได้ในชั่ววินาที วิธีทำให้ใจที่ให้มีพลังสูงสุด ตั้งเจตนาชัดเจน ก่อนให้ให้ระลึกถึงเป้าหมายเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ใช้สติอยู่กับปัจจุบัน ให้โดยไม่ฟุ้งซ่านหรือคิดเรื่องอื่น ยินดีในสิ่งที่ให้ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ให้เต็มหัวใจ อุทิศบุญต่อ ส่งต่อบุญให้สรรพสัตว์และผู้ที่เรารัก เมื่อเราทำแบบนี้ ใจที่ให้จะกลายเป็นพลังงานบุญที่เก็บไว้ในจิตทันที และส่งผลยาวไกลเกินกว่าที่เรามองเห็น ลองนึกว่ามีใครบ้างที่คุณอยากให้สิ่งดีๆ แม้เขาอาจไม่รู้หรือไม่ตอบแทน และบอกกับตัวเองว่า ฉันให้เพราะใจฉันอยากให้ ไม่ต้องรอความสมบูรณ์ ไม่ต้องรอคนที่คู่ควรที่สุด เพราะบางครั้งบุญไม่ได้เกิดจากการให้กับคนดีที่สุด แต่มันเกิดจากการให้ด้วยหัวใจที่ดีที่สุดของเรา และหัวใจแบบนี้เอง คือสิ่งที่จะพาเราไปสู่ที่ที่สูงกว่าเดิม ทั้งในชีวิตนี้และในภพหน้า บุญ อยู่ที่ใจ ไม่อยู่ที่ใคร เราได้พูดถึงใจที่ให้ และพลังของมันที่เปลี่ยนภพได้ คือการปิดฉากเรื่องราวนี้ ด้วยความจริงข้อสุดท้ายว่าบุญอยู่ที่ใจเรา ไม่ได้อยู่ที่ผู้รับ หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่เราให้ ชายในเรื่องและภรรยา แม้ใช้วิธีปลอมตัวเพื่อได้อาหารจากพระราชา แต่เพราะใจของพวกเขามีศรัทธาและเมตตา ผลบุญก็ยังส่งให้ได้ไปสวรรค์ นี่ไม่ใช่การสนับสนุนให้ใช้วิธีผิด แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่า ใจคือหัวใจของบุญ ถ้าเราสรุปเรื่องนี้เป็นสามข้อใหญ่ ก็จะได้ว่า เจตนาคือตัวกรรม บุญหรือบาปขึ้นกับเหตุผลในใจเรามากกว่าสถานการณ์ภายนอก บุญเกิดทันทีที่จิตให้ ไม่ต้องรอผู้รับสมบูรณ์แบบ ผลของบุญไม่ขึ้นกับคนอื่น ผู้รับอาจใช้สิ่งนั้นผิดทาง แต่บุญยังคงอยู่กับผู้ให้ นี่คือหลักการที่พระพุทธเจ้าทรงสอน และถูกพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพระไตรปิฎก จิตที่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ เหมือนกระจกใสที่สะท้อนแสงแดด แสงแดดนั้นคือบุญที่เกิดทันที และสว่างไปถึงอนาคต แม้จะมีฝุ่นหรือคราบเล็กน้อยจากการกระทำที่ไม่สมบูรณ์ แต่ถ้ากระจกยังใสพอ แสงก็ยังทะลุออกไปได้ ในทางกลับกัน ถ้าจิตเราขุ่นด้วยความโกรธ ความอยากเอาหน้า หรือความเสียดาย ต่อให้สิ่งของที่ให้มีค่ามหาศาล ก็เหมือนกระจกที่เต็มไปด้วยคราบ จนแสงผ่านออกไปไม่ได้